ก็ ก็แสดงออกมาเลย
ไม่ปกติเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เบียร์ขาวมากครับบอก ปวดหลัง
ดูแลตัวเองค่ะทุกคน
แดดก็โดนไม่ได้
โอ้ โดนได้อะเวอร์
แดดก็โดนว่าไง
โดนได้
เฮี้ยนก็บอกให้เทีย
แต่ไม่ออกจากบ้านจริงไม่ชอบ ชอบอยู่บ้านไม่ชอบความวุ่นวายอ่ะฉันเกลียดความวุ่นวายมากฉันเกลียดคนเยอะๆมากเลยนะเธอรู้ปะ แบบ อึดอัดอะเวลาคนเยอะ
ใครจะคองเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นติดผู้มันก็ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบเพราะว่าตัวเองเป็นดาราเป็นอินฟลูคือไม่ชอบอะใช่ปะตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
ไม่ชอบคนเยอะ ดูเป็นคนแบบอัธยาศัยดีไหมแต่ว่าไม่ชอบคนเยอะ ไม่ introvert หรอก
เราเป็นโรคส่วนตัวสูงพี่น้อง
introvert คืออะไร ใช
อื่ม
พระเอกหล่อมาก บิ๊กก็เคยเจอ ร้องข้ามกำแพงไงพี่แจมอ่ะ เธอเคยเจอค่ะเธอเมาค่ะตอนเนี้ย
นั่งข้าง
ใช่ก็ไปออกเทปเดียวกันไงเนาะ
เอ้าเหรอ เออว่ะ ใส่ชุดยีนป้ามา
เธอเคยเจอแล้วอันนี้เธอเมาค่ะ
อ๋อนั่ง
ไม่เธอก็พูดถึงว่าเออใช่รู้จักเคยเจอ
จะอ๋อจะอยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งความเป็นเธอ จำได้แล้วเคยเจอเธอหนึ่งอีหลีเคยเจอครั้งหนึ่ง เคยเจอครั้งหนึ่ง หืม
แล้วก็แบบตกใจดีดี
อะไร
ไอ้ด้อมบีบีอ่ะฉันเคยบอกเธอแล้วว่าเขามีด้อมกันนะ แต่พอแฟนคลับให้เธอถ่ายคลิปเธอบอกอ้าวมีด้อมกันแล้วเหรอ ฉันก็เลยงงว่า
ใช่ไม่ใช่ใช่เห็นในโทรศัพท์เขาเปิดให้ดูในนั้น
ฉันก็เคยเปิดให้เธอดูแล้ว วันที่อยู่คลินิกอ่ะ
อ๋อเดียวกันเหรอ
เออฉันบอกว่ามันจะเป็นแบบในในกลุ่มแบบนั้นอยู่ในกลุ่มแบบนั้น
ไม่แต่ฉันไม่เคยมีอย่างนี้ครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่ามีคนคนในกลุ่มเป็นพันมานั้นอ่ะ
อ๋อเหรอที่มีคนสร้างกลุ่มอย่างนั้นเหรอ
เออปกติ ไม่ปกติไม่เคยปกติไม่เคยไปยุ่งอะไรกับกลุ่มนั้นไง
แล้วฉันก็งงมากว่าเธอบอกว่า อ้าวมีด้วยเหรอแต่ฉันเคยบอกเธอแล้วว่ามันคืออะไร
แล้ววันนั้นอ่ะฉันไลฟ์สดอยู่แล้ว เอฟ ซี มาหาฉันที่คาเฟ่ แล้วเขาเปิดโทรศัพท์ให้ดูอย่างนี้ ก็เลยมันจะมีสมาชิกข้างบนใช่ไหม พันกว่าพันแปด พันแปด พี่น้องสองหมื่นคนก็อย่าลืมไปซื้อยาดมพี่แอมฟินแลนด์กับมันฟินแห้งเด้อพี่น้องเด้อ แฮมไอ้มันหอดลานชินจะได้
เธอกินให้มันหมดเร็ว
พอแล้ว
แล้วเขาแล้วเขาเสิร์ฟมาแล้วแล้วใครจะกินน่ะ
แม่แม่แม่กินซะแม่แม่กิน แม่เอาให้หมดเราเลยจะได้ รอ โร
ตอนนี้ไม่มีใครกินแล้วเธอ
ไม่เขากินแก้ได้หมดเราก็จะได้เฮลงาน ไม่ใช่อำนำ
กินแก้วนี้หมดแล้วเธอดูหนึ่งสองสามสี่เหลือตั้งสี่แก้ว
เขาต้องเรียกเขาต้องเรียกต้องเรียกกงแต่เรียกแก็บกลางมัน
เหลืออีกตั้งสี่แก้ว
เรียกแก๊บ บินมาไง
อยู่ตึกใบหยกค่ะ
ด้อมอยู่ทางไหนไม่รู้ผมไม่รู้ว่าด้อมอยู่ทางไหนผมไม่เคยเข้าแล้ววันนั้นน่ะเมื่อวานนี้สิเมื่อวานเมื่อวานนี้ เอฟ ซี มาไหนก็ไม่รู้ผมไลฟ์สดอยู่เดินมาแล้วมาเปิดโทรศัพท์นี่ คนในกลุ่มเป็นพันสองพัน
แต่เบสก็ไม่ได้เข้าแล้วนะเคยเข้าไปอยู่แล้วออก
หรอ
คนเยอะ คนเยอะ ก็บอกว่าไม่ชอบคนเยอะ
ก็แล้วเข้าไปทำไมมันเยอะนะ
ไม่ตอนแรกมันไม่เยอะขนาดนั้น
หรอ ญี่ปุ่น
เบสเข้ามาไม่ได้เข้าตอนนี้หนูไม่ได้อยู่
รีบดูนะครับอีกสักหน่อยจะไปแล้วนะครับ
หนูไม่หนูไม่เข้าอะไรแล้วค่ะ เพราะว่าคนเยอะอะอยู่แบบนี้สบายใจกว่า
เรานี่แล้วนี่ไม่ได้เข้านะถ้าเขา support เรา เข้าไม่เข้าก็ support อยู่เหมือนเดิม
ไม่เข้าอ่ะดีแล้วเวลาเขาพูดอะไรก็ให้เขาพูดไปเลยนึกออกปะ สมมติว่าเราเข้าใช่ไหมเราลงเพลงอกหักเงี้ยอุ้ยทำไมน้องลงเพลงอกหักอ่ะเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเรา ทำไมเราลงไม่ได้วะเงี้ย ไม่เข้าดีกว่า จะได้แบบทำอะไรก็ได้ สบายใจ
เราเป็นคนคิดหลาย เราเป็นคนคิดหลายอ่านคอมเมนต์เราก็คิดไปน้ำคอมเมนต์แล้วนะ
เธอก็คิดเหมือนกันค่ะ
นี่ไม่คิด
อย่าทำเป็นพูดเธอคิดเธอคิดเธอคิดไม่งั้นเธอจะพูดทำไมว่าเนี่ยมีคนคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งพูดแบบนี้คนคอมเมนต์คอมเมนต์อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคนไม่คิดก็ต้องไม่คิดเลยเพราะว่าหนึ่งร้อยคอมเมนต์คนคอมเมนต์แบบนั้นแค่สองคน
นี่ไม่ได้คิดอะไรมาก ทำไม
อีกเก้าสิบแปดคนไม่ได้คอมเมนต์แบบนั้นแต่เธอหยิบสองคนนั้นขึ้นมาพูดในไลฟ์แปลว่าเธอเป็นคนไม่คิดเหมือนกัน อย่ามาทำ
ขยายข่าวขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น
ขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น พอกันนั่นแหละ
ขยายข่าว
อย่ามาทำเป็น ทำเป็นแบบไม่คิด
ชนะซะ
<laughs>
โบต่อสู้นะบอกฉันไม่อยากสู้น้ำเธอ
คิด
ใครบอกสวยมาเล่าหรอพี่น้อง
แบบว่าตอนที่คนจิ้นกันเยอะๆใช่ไหมนางก็เป็นห่วงใช่ไหมนางก็ถามว่าหนูโอเคไหมเพราะว่าหนูต้องมีละครมีนู่นมีนี่จะกระทบงานหนูไหมเห็นไหมแบบว่าเธอก็เป็นคนคิด
ไปวิ่ง ก็คิดแล้วนะเขาก็มีหน้าที่กับงานของเราพี่น้อง
เออ
เขาก็มีเขามีหน้าที่กับงานเขาเขากับเป็นห่วง
กลัวแบบว่าแฟนคลับจะมาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะลุกล้ำเหรอ พื้นที่
ใช่ ก็กลัวว่าเออก็กลัวว่าแบบนั่นนี่นู่นไงเพราะเขาก็คือกับมีแฟนคลับคนอยู่เหลียวหลายเกาอยู่เหลียวพี่น้องแล้วแฟนคลับใหม่ที่เกิดขึ้น
พื้นที่งานเบสประมาณนั้น
เกิดขึ้นแบบช่วงยาดมน่ะ เอฟ ซี แบบมาหลายแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ บางคนไม่ได้เคยติดตามเขามาก่อนนะ กับเธอก็ไม่เคยติดตามแบบมาเริ่มตามตอนแบบนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย
เราถ่ายคู่กัน
อืม นั่นแหละกลัวมันเป็นแบบนั่นนี่นู่นดราม่ายานเล่ากระทบงานเล่าของสินะพี่น้อง ก็เป็นห่วงเนาะพยานว่า เขาก็เลยช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งที่ไปสิว่าโทรหาเบสหน่อยโทรหาเบสหน่อยคอยแล้วบอกว่า ทำงานนะ เป็นเวลานะนี่สิแม่ ก็จะบอกตลอดเด็กก็จะบอกตลอดนี่สินะ
เป็นห่วงทักมาแบบหนู
โอ๊ยตื่นขึ้นมาถ้ามา
หนูซีเรียสหรือเปล่าโกรธอะไรไหมบอกได้เลยนะไม่พอใจอะไรเปล่าอย่างเงี้ย หนูยังไม่ได้เป็นไร
แล้วเขาเขาคิดน้ำแม่ เขาคิดน้ำอีหลี
สบายมาก
จ้า
เบสชิลค่ะ
สบายมากจ้าคนเยอะก็วิ่งหนีเนาะ
ก็คนเยอะไม่ใช่คนเยอะแล้วแบบ มันเยอะอ่ะ
หนู หนูซิงตาสวด หนูน้อยอาเล่ เบ๊ไปคนเดียวหรอ
ไม่ค่ะมากับพี่พี่พี่มี่เป็นญาติหนู ตอนแรกก็จะมาคนเดียวแต่นางบอกว่ายังไม่กินข้าวก็เลยชวนเลย หนูมาคนเดียวได้อยู่แล้วหนูไม่จำเป็นต้องมีคนตามอะไรเยอะแยะ
อันนี้เขาว่าเรา เขาเป็นดาราเขามีคนตามเพื่อความปลอดภัยเขาเป็นบุคคลสำคัญ
หนูไม่ชอบให้คนตาม ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว
มันอันตรายรู้ไหม
อันตรายแหละ โทรศัพท์ก็มี เป็นอะไรก็โทรดิ โทรหาพ่อโทรหาแม่
มันโทรได้ก็ดีตรงนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นมันจะได้มีคนแบบ นี้เร็วไง
ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบไม่รู้ไม่ชอบให้ใครตามมากเลยอ่ะ
ไปไหนไปไหนมาไหนไปแต่คนเดียว
ชอบอยู่
ตลอดเลย
เดินห้างก็เดินคนเดียว
ถ้าไปทำงานอาจจะมีแม่มาด้วยอยู่บางงานแต่ว่า ส่วนมากนำไปคนเดียวตลอดเวลาเท่าที่เห็นดิ แม่เก็บหมดเร็วจะได้ไป
ไม่มีใครกินแล้วเธอต้องไปแล้วมั้ง
กิน เก็บหมดละ บินมองมองมาก
อย่าไปคนเดียว
บอสพูดถูกใช่ไงเราเป็นห่วงคือไปเห็นแบบว่าไปพูดเดียว คืออย่างมือนี่ถ้าวันนี้ถ้าเกิดพี่เขาไม่ว่างก็จะมาคนเดียวนั่นนี่
ใช่มาคนเดียว ทำไมโตแล้วไปไหนมาไหนคนเดียว
โอ้
ไม่ชอบให้คนตามไม่ชอบให้คนแบบ ตามอ่ะแบบมาด้วยอ่ะ มาแล้วมันอึดอัดไม่รู้จะคุยอะไรด้วย
แต่ผู้ติดตามฉันเขาแบบว่า เขามาแล้วฉันแบบโอเคไง มา enjoy มานั่นนี่มา entertain ฉันไงฉันก็เลยแบบได้
ฉันชอบอยู่คนเดียว
ไปใช้ตะคนเดียวพี่น้องอันตรายมาก ส่งนัตตี้มาดูแล โชเฟอร์เขามีโชเฟอร์อยู่แล้วเนาะ
อ๋อมีแต่มีคนขับรถแต่ว่า เวลาไปเที่ยว